ไหนดูซิอร่อยหรือเปล่าทาปากแดงรอแล้วเนี่ย
อ่าไหนโฟกัสไหนโฟกัส
คุณแม่เลือก lobster นะคะท่านผู้ชม
แนะนำให้กินแชมเปญ
อร่อยไหมคะ
มันคาวใช่ไหม
อืม เป็นเยี่ยมเนาะ
อืมเค็มๆเห็ดอัปโป
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง JSHOP Family Channel แล้วนะครับ
เย้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง JSHOP Family Channel อีกแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว
อะไรครับไม่รู้สิ
อะไรเอ่ย
มันคือ
ไม่รู้อ่ะ
จานจานจา
ทำ
นมันคืออะไรถุงกระดาษนี่ไร
มัน นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับช้อนแล้วก็ส้อมนะครับ
ไม่ใช่แล้วโอม
เอาเหรอ
นี่อยู่นี่ มันอยู่นี่
เอา ผมก็จะมารีวิวตัวนี้นั่นก็คือกล่องนะครับผม
ไม่ใช่แล้วโอม <laughs> เราต้องเปิดมันก่อนเปิดดู
ไม่ใช่ก็ อ่าเปิดเปิดเปิดยังไงล่ะ
เปิดบนเปิดล่าง
เดี๋ยวไม่บอกหน่อยว่ามันคืออะไร
ไม่บอกรอลุ้นสองสามฮึบ
เอ๊ะ
อ๋อไม่โอเค
ไม่ใช่ฮ่า
ก็คือ
มันคือมาการอน
ทองแคมทองคำอ๋อ
ทองคำนี่ไง นี่เขาแถมใบ cer มาด้วยนะว่ามันคือทองแท้
อันนี้คือใบแท้นะครับของแท้
อือหือ
ที่เดียวในโลกก็คือที่ของผมเองผมเป็นคนสร้างมันนะครับ
โอ้โหมันคือทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุด
เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงไม่ไม่ร้อยเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกโอเค
ครับครับ นี่นะครับ
มีรสอะไรบ้างโอม
ที่รสที่จะมีในนี้นะมันจะมีสี่รสซึ่งแต่ละรสจะมีสี่ชิ้นนะครับก็คือรสแรกก็จะเป็น ล็อบสเตอร์นะครับอันนี้คือล็อบสเตอร์นะรสแรกแล้วก็เป็นเอ่อโฟกานะครับรสที่สองแล้วก็เป็น black truffle แล้วก็คือ
เห็ดทรัฟเฟิล
เห็ดทรัฟเฟิลนะครับอันที่สามแล้วก็เป็น
อ่าฮะ แชมเป
รสแชมเปญนะครับอันที่สี่
ญ rose champagne โอเคแล้วเราควรจะชิมเลยไหมโอม
ยัง
อ่ะทำอะไรอ่ะ
ผมจะมาบอกก่อนว่า
มาไหว้ก่อนนะ
อันเนี้ย
<laughs> เราเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเล่น
อันเนี้ยจะมีเวอร์ชันสองถ้าแม่กินแล้วแม่บอกว่าอร่อย
โอ้
จริงๆ
เราจะมีเป็น tower ใช่ไหม
อันนี้แบบ tower นะครับ
กี่ชิ้นนะ tower รู้ป่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบแปดชิ้น
เรามาชิมอันนี้ก่อนเนาะแล้วเวลาเราซื้อมานี่เขาให้อะไรบ้างอ่ะ
เขาก็จะให้อันนี้นะครับแล้วก็แถมเป็นตัวช้อนส้อม
อืม
ทองคำเหมือนเดิมเลยเหมือนโดนัททองคำอ่ะอันแรก
อ๋อต่อจากโดนัททองคำใช่ไหมเราชิมกันเลยไหมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแต่ละอันรสชาติเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ ผมมีตาทิพย์
อ๋อนี่
อันนี้เห็ดทัฟเฟิล
แต่พี่สังเกตว่านี่สีส้มสีส้มนี่สีขาวนี่สีน้ำตาลแล้วก็นี่เป็นสีออกเทาๆแสดงแสดงว่าเขาต้องจัดมาเป็นเรียงแบบนี้แน่ๆเลยใช่ไหม
อันนี้เห็ดทัฟเฟิล ใช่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 
อ่ะงั้นเราก็เริ่มชิมกันเลย
โอ้ my god ถ้าเจาะเข้าไปมันจะเละแบบปุ๊บ
นี่ก็
แบบ
ตักตักมา
โอเคโอเคอ่ะ
โหหยิบอะไรเนี่ยหยิบอะไร <laughs> ตรงกลางเลย
เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ Oh my god
โอ้โห ย
Oh my god
เฮ้ย วางก่อนวางก่อนตัดให้ผู้ชมดูก่อนข้างในเป็นไงอ่ะตัดเลย
เฮีย เฮ้ยคือมันนุ่มอ่ะมันนุ่มกรอบๆอ่ะอืมนุ่มๆกรอบๆ
นุ่มมากเลยเหรอ
ประมาณนี้
โอ้ย
ติด
ไม่เป็นไรหรอกชิมเลยเหอะ
อ่าชิม
อ่ะพี่ฟังนี้
ปึ๊บมันเป็นม่วงๆข้างในด้วยอ่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ยดูดิมันเป็นอย่างเงี้ยข้างใน ทายชื่อรสอะไร
ผมว่า
พี่ว่าแชมเปญ
เออแชมเปญเอา
แชมเปญค่ะชิมเลยเชียร์
เออ แล้วอันนี้อร่อย
หวานเจี๊ยบเลย
อืม
อืมหวานอ่ะ
อร่อยนะ
อืมก็ก็กินได้
อันนี้เป็นอ่ะ
แชมเปญ
สีขาวคือล็อบสเตอร์
งั้นตักเลยไหมชิมไหม
อ่า
อ่ะท่านผู้ชมเรามาดูสีอันนี้กันอมบอกว่า
สีเขียว
อมบอกว่ามันคือ lobster ใช่ไหม
สีขาวสีขาว
เอาตักมาเลย
ตักไม่ออก
อ่ะเดี๋ยวพี่หยิบให้
เนี่ยอันนี้คือล็อบสเตอร์
วางเลย
มันนิ่มมากเลย
เฮ้ยอย่าไปกินตายแล้วตายแล้วบีบบีบบีบ
บีบนิดเดียวนิดเดียวเอง
แตกพอดี จริงเหรออ่ะลองเดี๋ยวพี่ลองลองค่ะ ทานเลยนะครับ
เลย หันเละอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
อ้าว เอาเรามาดูข้างในเป็นไง
ก็ขอชิ้นนี้ เอ้า ผมงงว่ามันจะเป็นยังไงไส้ล็อบสเตอร์
นี่แน่ใจเหรอนี่ lobster รู้ได้ไง
ก็รู้เพราะว่ามันมันเป็นสีขาวแล้วก็อยู่
มันมีกลิ่นอ่ะ อ่ะชิมเลยดีกว่า อืมเค็มๆ เห็ดอัพ เห็ดทรัฟเฟิลปะ มันเป็นคาวจังเอ๊ะหรือโฟกา
ล็อบสเตอร์ สีขาวอยู่ตรงเนี้ยแล้วแต่มันผสมแชมเปญทุกอันเลยนะ ใช่ปะมันมีหวานหวานอ่ะ
หรอ ไหนดูดิมันไม่มี
ให้แม่ชิมไหม
อืม
แม่ อยากทานชิ้นไหนคะทำเป็นไม่สนใจ
ไหนดูซิอร่อยเปล่าทาปากแดงรอแล้วเนี่ย
อ่าไหนโฟกาไหนโฟกามันจะมีอันโฟกาอยู่
ดมกัน
แม่เชี่ยวชาญเรื่องโฟกานะ
อืม
อันนี้ก็ไม่ใช่แน่นอน
เออ
อันนี้น่าจะฟัวกราป่ะ
แสดงว่าเราผิด
อ่าโอเค
หรือเปล่า
ใช่ป่ะไม่รู้อะไม่ใช่อันนี้ก็อันเนี้ย
อาตักกินเลย อันนี้ lobster ที่เราเพิ่งกินไป
อืม
เป็นไง
<laughs> อันนี้คือมันมีสีม่วงๆ
อืม
ไม่รู้ว่าสิ
มันเป็นโฟกาไอสีม่วงเนี่ยเนี่ยแชมเปญรอบๆแมนบอก
ไม่ฟัวกราเหรอ
โฟกากัดให้โดนไส้ม่วง
เนี่ยมัน
อืมอืม
ดี
ใช่นี่เขียนว่าโฟกา วันนี้เป็นวันของพี่บอย
อืม
อ่ะเราไปให้ป้าชิม
เอาไป
อือหือ
อืม
กินไปทั้งคำเลย อันนี้ lobster
กินในนั้นเลย กินในนั้นเลยเขากินไหม
พินทองไม่เป็นไรใช่ไหมลูกเห็นคนดราม่ายังพินทองได้ใช่ไหม
ได้
ทอง
ได้ใช่ไหม
ทองคำบริสุทธิ์
ทองคำบริ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ให้เลือกได้หนึ่งชิ้น
ได้หนึ่งชิ้นเลยเหรอ
นะได้หนึ่งชิ้น
เอานี่เอานี่
อ่า
อันนั้นคืออะไร อันนั้นทัฟเฟิล
พ่อให้พี่กินอันนั้นอ่ะ
ได้ค่ะ
อืมคืออะไรอ่ะล็อบสเตอร์ป่ะ
ทัฟเฟิล
อืมเป็นเยี่ยมเนาะ
ดูหน้า
แปลกๆแล้วมันกินทองรสชาติเป็นอย่างงี้เหรอ
ใช่
โอเคโอเค
lobster ค่ะ สนใจไหมคะ lobster มีแชมเปญแล้วก็มีอะไรอีกนะโอ
เป็นไงเนาะ
ล็อบสเตอร์
no โฟกา
โฟกา
โอ้
โฟโกโลลี
โฟกา
โฟโกโล
แปลกๆนะ
กี่คะแนนคะ
เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบ
ให้เจ็ด
หกแล้วกัน
หกอ่ะโอเค
โอเค ยังรอด อันนี้จัดอย่างนี้มา
โอเค
อ่ะชิมก่อน ดูซิว่ารสอะไร อันนี้มีอีกสองรสที่ชิมได้
เปิดมาก็รู้แล้วมันเนี่ย
อะไรอ่ะอย่าเปิดสิ
อันนี้เราต้องเก็บไว้ชิมอันหนึ่งนะ
เห็ดปาปิยองเปล่า
เขาคิด เห็ดปาปิยอง แน่ใจอ่ะ รู้ไหมคืออะไร
มันคือ
คืออะไร
เห็ด
โอ้ย ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โฟกา
อร่อยอร่อย
อ่า
อร่อยเราเอาชิมรสอื่นด้วยไหม อันนี้ lobster
ดูตะการตะกามมากถือกินอะไร
เออวันนี้ยังไม่มาเลย
อันนี้
รวมมาไหม
อันนี้ truffle
เอฟ จี มาไหมวันนี้
lobster ไม่รอดนะคะสำหรับพี่เบน
งั้นแสดงว่าต้องชิมทรัฟเฟิลก่อน ชิมนิดเดียวพอ
เยี่ยมมากเลยอ่ะ ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
อืมกลิ่นแรงมาก
แล้วเนี่ย lobster ชิมอะไรอีก
คือแบบ
ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ผ่านไปไม่รอด แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบจริงๆใครที่จะซื้อทาโวนะให้ซื้ออันนี้ก่อน
ใช่เออใช่
อันนี้ถูกดี
แนะนำใช่ไหม แนะนำให้ซื้อกล่องนี้ชิมดูก่อน
ใช่แนะนำให้ซื้อกล่องนี้ก่อน
เพราะว่าบางทีมัน มันอาจจะอร่อยแต่ว่าอาจจะไม่ถูกปากเราแค่นั้น
ใช่ตอนนี้ยายไก่ไลฟ์อยู่นะ
อืม
ผมเอาไปให้กินกลางไลฟ์เลยจริงๆเนี่ยครับเราทำการหั่นแต่ละรสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะเอาให้ข้างบนกินแล้วก็ลงไปให้ข้างล่างกินต่อ
มาการองทองคำมีสี่รสค่ะ นี่มีไม้จิ้มฟันค่ะ คุณแม่เลือก lobster นะคะท่านผู้ชม
แนะนำให้กินแชมเปญ
อร่อยไหมคะ
มันคาวใช่ไหม
อย่าเอามือไม้จิ้มฟัน
นี่เราลูกค้าเนาะอ่ะเราก็มาขายของเราต่อ
เห็ดกับโอวัลตินอันนั้นอยู่เลยนะ
อันเนี้ยอร่อย
เก้าแม่หนึ่งหนึ่งเก้า
แม่ เป็นไง
หนึ่งหนึ่งเก้าโคตรสวยเลยนะลูกค้าไม่เอาเหรอหนึ่งหนึ่งเก้า
อร่อยอร่อย
โฟกา
ทุกคนเลือกบัวกาหมดเลย
รอดรอดการรอด
รองเท้าไงกุ้งรองเท้า
เป็นไง
ตอนนี้ราคาอยู่
มาจับภาพหน้าจับภาพหน้า
เออ
สวัสดีครับผมอยากโฟอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง
ไอ้อะไรอ่ะแม่ไป อะไรอยากโดนช้อนแกงอะไรของมันวะอยากโดนช้อนแกงไปไปเอาเล่นไป
กิน
พี่นุ้ยไม่ได้ต้องกิน
กินแล้วก็ต้องจ่ายด้วยห้าร้อย
แต่ค่าทอง
ไม่ได้
ก่อนคุณจะชิมอะไรคะ
ขอแชมเปญดีกว่า
อาแชมเปญอ่า
โอ้ย
มาเลย
เป็นไง
อร่อยไหมคะ
กลืนไม่เคี้ยว
กี่คะแนน
ไปอ้วกก่อนไปเอาโค้
ห้าร้อย
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายหัน
เลย
อันนี้ lobster อืมเราจะรู้ lobster อะ
อร่อย
เออเราต้องเงียบเราต้องไม่บอก
กินเลย
อืมแอมชิมเร็วเป็นไงอึ้งไปเลยดิเสียวไหม
อึ้งทึ่ง
เป็นไงล่ะ
โฟกา
โฟกา
โฟโกโล
เอาตักตักแตกแตกตักที่แตกมาด้วย
เป็นไง เอามึงคิดนานอีกถามว่าเป็นไงไม่คิดนานอีก
ทัฟเฟิล
ทัฟเฟิล
โอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไง
ตุ๊กมากินป้าตุ๊ก
รู้สึกยังไงเหล้าขาวสักแก้วไหมลูกเรื่องนี้หมดเลยอ่ะ
เหมือนช็อกโกแลตหรือเปล่า
เป็นไง ไงพี่ตุ๊กอึ้งร้องไห้เลยนะเนี่ย
โอ้โห
ร้องไห้ให้อันนึงให้
อร่อยใช่ไหม
เราลองดู
ท้องแน่นๆอือหือ ท้องอร่อยไหมคะ
มันคนละรสชาติเลย
ปลา
ไปข้างในต่อลูกมีใครอีกยังไม่กิน
อะไร
นี่นะครับทุกคนนะคะก็ได้ยินไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็
ทำไมแชมเปญกล่องเปิดเองนะ
ต่อไปเราก็จะมารีวิวแชมเปญนะครับผมก็คือนะครับ
ลุยส์โรเดอร์
เออช่างเถอะ
เออ
ก็คือแชมเปญนะครับเขาแถมมาให้เนาะ คือแบบขวดใหญ่มากผมไม่หยิบพี่ผมหยิบมาแล้วแต่
โอ้ยใหญ่กว่าหน้าโอมอีกอะดูสิ
ไม่ต้องดราม่านะผมไม่ได้กินเอง
เมื่อมาเทียบกับหน้าโอมสักหน่อยอะปิดกล่องมาเทียบกับหน้าหน่อยสิ
ผมจะให้ บราเธอร์กิน
เรามาแกะเลยไหมให้ใครแกะอมแกะโอ๊ย
อะไร
ตกใจนึกว่าจะทุบ แกะเลย นี่เลย
ครับ อุ้ยมันมันมัน
ไว้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้เนาะ
อ่ะแกะ
อ้าวอ้าวใส่แรงอ้าวสู้สู้โอมสู้สู้โอมสู้ตายโอมไม่ไม่สู้ตายสู้สู้แต่พี่ขอไม่เปิดนะพี่ไม่กล้าเปิด
ปุ๊บ
ไม่มันยังอีกชั้นหนึ่งไปก่อน เปิดเลยโอม กลัวแท้กลัวแท้ โอเค
ครับ
เออนี่ต้องเทอย่างนี้เท
คือหนักใช่ป่ะ
หนักมาก อ่ะพอพอพอ
โอเคให้บายบาย ชิบ
อ่า
แทม
เอาไปปลากินแล้ว
ฉันแก้วใครฉันแก้วปะ
ไม่มี เป็นไงเต็มสิบ
อืมรสชาติดี
ดี
เต็มสิบเท่าไหร่
อุ้ย
รสชาติดี
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ไปให้สิบแล้วกันคนนี้
โอ้ย
เราติดตามช่องแชมเปญของป๊าป๊านะป๊าป๊าทำช่องแชมเปญเราติดตามนะครับเดี๋ยวจะเอาแชมเปญดีๆมาฝากทุกคนไป
โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมที่ผมรีวิวมาการอง
ทองทอง
ทอง ถั่วต้มนะครับ
รสชาติ
ผมว่ารสชาติอร่อยดีนะก็แนะนำนะครับผมว่าผมแนะนำอ่าแชมเปญโฟกาแล้วก็ทรัฟเฟิลสามรส
มันแล้วแต่คนชอบอะเนาะ
ใช่แล้วแต่คนชอบ
บางคนก็บอกว่าชอบอัน lobster บางคนก็แบบชอบแชมเปญบางคนก็ไม่ชอบแชมเปญก็แล้วแต่คนอย่างหญิงก็ไม่ชอบอะไรเลย
ใช่
โอเคแล้วสรุปมาการองราคาเท่าไหร่นะโอมที่เรากินกันเมื่อกี้เนี่ย
อยากรู้จริงเหรอ
อยากรู้
อยากรู้จริงเหรอ
โอ้
ทุกคนไม่อยากรู้ใช่ไหม
อยากสิเอามีเขาจะดูทำไม
ห้าพันเก้าร้อยบาท
อะไรนะ
ห้าพันเก้าร้อยบาท
ห้าพันเก้าจิบจิบเองเนาะ
จิบจิบอะไรเฮ้ยไม่อยู่เลยสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บาย
เข้าตู้เย็นเลยน้องเอาให้หมดทุกอย่างเลยวันนี้
เป็นไงเต็มสิบ
อืมรสชาติดี
ดี
เต็มสิบเท่าไหร่
อุ้ย
รสชาติดี
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ไปให้สิบแล้วกันคนนี้
โอ้ย ทายชื่อรสอะไร
ผมว่า
พี่ว่าแชมเปญ
เออแชมเปญ
แชมเปญชิมเลยเชียร์
อ่า เออ
จุ๊บ
แล้วอันนี้อร่อย
หวานเจี๊ยบเลย
อืม
อืมหวานอ่ะ
อร่อยนะ
อืมก็ก็กินได้
อันนี้เป็นอ่ะ
แชมเปญ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง JSHOP Family Channel ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามชมกันได้เลยนะครับ